สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ PathompornChannel เช่นเคย กับย้อนรอยเล่า EP ที่ 28 สิ้นพระชนม์บนคอช้างหรือตกลงมา ใครกันแน่ที่สิ้นพระชนม์ในยุคสงครามยุทธหัตถี ระหว่างพระสุริโยทัยกับพระเจ้าแปรที่สมรภูมิทุ่งภูเขาทอง ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2091 นั้น ประวัติศาสตร์หลายส่วนเห็นไม่ตรงกันว่า หลังจากถูกพระแสงของง้าวของพระเจ้าแปรได้สวรรคตซบบนคอหรือตกลงมากันแน่พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาช้างพระที่นั่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสียทีสมเด็จพระสุริโยทัยเกรงว่าพระราชสามีจะเป็นอันตรายจึงใส่ช้างเข้าขวางด้วยพระเจ้าแปรและการทำยุทธหัตถีพระเจ้าแปรได้ทีจึงฟันด้วยพระแสงของง้าวโดยสำคัญว่าเป็นชายจึงสิ้นพระชนม์ซบลงคอช้างนั่นเองหลังจากนั้นการรบก็ชุลมุนพระมหินพระราชโอรสก็ใส่ช้างเข้ารบกับพระเจ้าแปรและการเอาศพพระราชชนนีออกมาได้และอัญเชิญพระศพกลับเข้าพระนครเก็บพระศพไว้ที่วัดสวนหลวงเป็นการชั่วคราวพอดีกับที่กองทัพพม่าได้ข่าวว่ากองทัพพิษณุโลกของพระมหาจักรราชธรรมพระราชากำลังยกมาประกอบกับพม่าขาดเสบียงนั่นเองจึงยกทัพถอยทัพออกจากพระนครกับหงสาวดีทั้งที่สงครามยังไม่รู้ผลแพ้ผลชนะส่วนการศพนั้นภายหลังเสด็จศึกแล้วโปรดให้พระราชทานเพลิงที่วัดสวนหลวงแล้วจึงได้สถาปนาเป็นพระอารามคือวัดสวนหลวงสงบสวรรค์ที่ตำบลประตูชัยพระนครศรีอยุธยาจนปัจจุบันนี้สรุปแล้วสิ้นพระชนม์ซบคอช้างแต่ไม่ได้ตกลงมาแต่ประการใดและเราก็จบไปแล้วกับเรื่องใครกันแน่ที่สิ้นพระชนม์บนคอช้างหรือตกลงมาขอบคุณมากๆกับตามรับชมรับฟังนะครับกับ PathompornChannel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งสวัสดีครับ